ด่วน สบอลสั่งสโมสรดังในไทยชดใช้เงิน สอง ล้านบาทปรับออกจากแข่งขันทันทีสั่งปรับสมุทรปราการซิตี้ สอง ล้านบาทและถอดออกจากการแข่งขันเรียบร้อยแล้ววันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งสรุปผลการประชุมคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการเมืองไทยลีกไทยลีกสองเหตุการณ์สโมสรสมุทรปราการซิตี้ไม่ดำเนินการใดๆให้ทีมพร้อมสำหรับการแข่งขันต่อในเลขที่สองและไม่มีการชี้แจงข้อเท็จจริงต่อฝ่ายจัดการแข่งขันให้รับทราบถึงสถานการณ์ของสโมสรจนเป็นเหตุให้เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทไทยลีกจำกัดได้ออกหนังสือแจ้งทุกสโมสรระงับโปรแกรมการแข่งขันของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ออกไปประกอบกับการถูกสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าห้ามขึ้นทะเบียนนักกีฬาฟุตบอลเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สโมสรสมุทรปราการซิตี้ไม่สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาตามคำสั่งของฟีฟ่าจนล่วงเลยระยะเวลาขึ้นณทะเบียนในช่วงที่สองที่ปิดรับขึ้นทะเบียนในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้สโมสรสมุทรปราการซิตี้ไม่มีนักกีฬาฟุตบอลเพียงพอสำหรับการแข่งขันจนจบฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด หากปล่อยไว้จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมในการจัดการแข่งขันของสมาคมและสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันผลพิจารณาโทษคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทอาศัยความตามที่ระบุไว้ในข้อบังคับลักษณะการปกครองหมวดที่ ห้า ข้อ หกสิบแปด สาม และหมวดที่ หก ข้อ เจ็ดสิบจุดสาม สิบเอ็ด มีมติเอกฉันท์ลงโทษสโมสรสมุทรปราการซิตี้ตามระเบียบว่าด้วยการลงโทษวินัยมารยาทบทที่ สาม หมวดที่ หนึ่ง ลักษณะโทษข้อ สองจุดหนึ่งสอง ปรับให้ออกจากการแข่งขันประกอบกับระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลลีกอาชีพรายการไทยลีกสองบทที่ สาม ข้อ เก้าจุดหนึ่ง ให้ปรับสโมสรสมุทรปราการซิตี้ออกจากการแข่งขันพร้อมชดใช้เงิน สอง ล้านบาท สอง ล้านบาทถ้วนรวมถึงชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแก่สมาคมหรือผู้ร้องและต้องส่งเงินสนับสนุนที่ได้รับไปแล้วทั้งหมดคืนและให้ยกเลิกผลการแข่งขันของทีมทั้งหมดและจะต้องพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพของสมาคมตามที่ระบุไว้ในข้อบังคับลักษณะการปกครองโดยการยกเลิกผลการแข่งขันกีฬาฟุตบอลลีกอาชีพรายการไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด ทั้งหมดของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ให้บริษัทไทยลีกจำกัดเป็นผู้ดำเนินการยกเลิกและแจ้งฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องนอกจากนี้อาศัยความตามที่ระบุไว้ในข้อบังคับลักษณะการปกครองหมวดที่ ห้า ข้อ หกสิบแปดจุดสี่ คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทจึงมีมติเอกฉันท์ให้เสนอสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลและแห่งประเทศไทยพิจารณาถอดถอนสโมสรสมุทรปราการซิตี้จากการเป็นสมาชิกภาพของสมาคมอันเนื่องมาจากการฝ่าฝืนข้อบังคับและระเบียบตามความผิดในข้างต้นต่อไป